คนเดี๋ยวนี้นี่มันมักง่ายจริงๆเลยทะเลยิ่งสกปรกอยู่ ขยะก็อยู่ตรงนี้เองนะแท้ คนพวกนี้นะ ถ้าเจอหน้าเนี่ยจะชกให้หน้าหงายเลยพวกทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางเนี่ย
เอะอะเนี่ยก็จะชกต่อยอยู่เรื่อยเลยนะคะ ถามจริงๆเลยค่ะ ตอนเด็กเนี่ยคุณดินคิดว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ นักมวยหรือเปล่า
เปล่า
เอ้าแล้วอยากเป็นอะไรล่ะคะ
ก็ อยากจะแต่งงานกับดวงไง
อย่าเพิ่งไร้สาระสิคุณ ดวงอยากรู้จริงๆนะว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณดินคิดว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
เป็นนายหัวมั้ง ก็นายหัวทั้งเก่ง แล้วก็สามารถทำเรื่องยากๆให้สำเร็จได้ แล้วก็ยังสั่งคนเยอะๆให้ทำตามทุกอย่าง และทุกคนก็ทำตาม โดยไม่ขัดคำสั่งเลยสักนิดเดียว
เห็นไหม ไหนคุณบอกว่า คุณไม่รู้ตัวเองอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรที่จริงเนี่ยคุณดินก็รู้ทุกอย่างเลยนะ
ก็แล้วไงล่ะ ผมรู้แล้วผมทำอะไรได้อะ ผมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะ
แต่มันก็แปลว่าคุณดินมีเป้าหมายในชีวิตไงคะไม่ใช่ไม่มี
ก็แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ในเมื่อตอนนี้ไอ้จ้างอ่ะ มันคือคนที่นายหัวไว้วางใจมากที่สุด แล้วก็ฝากความหวัง ฝากอนาคตไว้ในมือมันแทนที่จะเป็นผม
คุณดินเลิกคิดถึงหรือเลิกพูดถึงเขาสักวันได้ไหมคะ
ทำไม มันทำให้คุณหวั่นไหวแล้วไงที่ผมพูดชื่อนี้ขึ้นมา ผมจะบอกอะไรให้ไว้อย่างหนึ่งนะ คุณรู้ไหมว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น พวกญาติๆของไอ้จ้างอะ ไอ้พวกที่ศาลเจ้านั่นแหละ มันมาตามหาไอ้จ้าง และดูเหมือนว่าพวกมันเนี่ย จะเดินทางมากัน หลายพันกิโลเมตรเลยทีเดียว แต่ก็โชคร้ายหน่อยนะ ที่ต้องมาเจอกับผมเข้าซะก่อน ผมก็เลยแกล้งบอกพวกมันไปว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านของนายหัวบัญชา ป่านี้เนี่ยพวกมันจะหลงไปถึงไหนกันแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน พูดไปแล้วเนี่ยก็สงสารพวกมันเหมือนกันนะ
คุณดิน นี่คุณพูดเรื่องจริงใช่ไหม
ก็จริงนะสิ คุณน่าจะได้เห็นนะดวง สภาพของพวกมันเนี่ย อนาถามากเลย และยังจะมีหน้ามาขอพบคุณชายฟ้ากระจ่างที่บ้านอีก ถ้าใครที่ไหนรู้เข้าเนี่ยคงเสียชื่อตายเลย
ทำไมคุณถึงเป็นคนใจร้ายอย่างเงี้ยคุณดิน ป่านนี้นะพวกนั้นเขาเล่ร่อนไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
ก็คงจะกลับลำพูนไปแล้วละมั้ง หรือไม่ก็ หลงไปถึงมาเลแล้วมั้งป่านเนี้ย
ดวงไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าคุณดินเป็นคนใจร้ายใจดำขนาดนี้อะ ถ้าดวงเคยมีความรู้สึกดีๆให้คุณบ้างอะ มันก็หมดลงแต่วินาทีนี้แล้วล่ะค่ะ
ดวง ดวงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คุณเป็นอะไรอ่ะ คุณจะไปไหนเนี่ย
ดวงก็จะไปตามหาพวกนั้นนี่คะ พวกศาลเจ้าที่คุณดินไปแกล้งเขาอะ
อะไรกันก็แล้วคุณจะไปหามันที่ไหนอ่ะ
ดวงก็ต้องหาให้เจอให้ได้อะ
แล้วทำไมคุณต้องไปเป็นห่วงพวกมันขนาดนี้ด้วยอ่ะ
ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้อะ คุณนึกถึงแต่ตัวเองไม่เคยมีความเมตตาสงสารคนอื่นเขาเลย
อย่าเลย เพราะคุณรักมันนะสิ เพราะคุณรักไอ้จ้างไง คุณถึงได้เป็นห่วงไอ้พวกบ้านนอกขนาดนี้
ก็แล้วแต่คุณจะคิดนะคะ
แล้วแต่ผมจะคิดงั้นเหรอ แล้วคุณรู้ไหมว่าผมคิดอะไร ผมคิดว่าตั้งแต่ไอ้จ้างมันเข้ามาเนี่ย ทุกคนก็เป็นบ้านไปหมด ทั้งพ่อ แม่ บ่าวไพร่ และทุกๆคนในบ้าน โดยเฉพาะพวกผู้หญิงทุกคน ต่างก็พากันคลั่งไคล้มันไปหมด เห็นมันเป็นเทพทุกคน แม้แต่คุณดวง เพราะอะไร มันมีดีตรงไหนแล้วไง มันหล่อมากใช่ไหม หรือเพราะมันเล้าใจล่ะ หรือเพราะมันเป็นทายาทของนายหัว ไม่ใช่ลูกชายกระจอกกระจอกแบบผมอะ ตอบผมมาสิดวง ว่าอะไรกัน ที่ทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงโลเลหลายใจแบบนี้ ตอบมาสิ
คุณดิน ดวงจะบอกให้ก็ได้ ดวงไม่เคยโลเลหลายใจ ดวงชอบคุณจ้าง ชอบมาก่อนที่เขาจะมาปรากฏตัวที่นี่ซะอีก ดวงคบกับเขา ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กศาลเจ้าอะ ดวงชอบเขา เพราะเขาเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น ไม่ใช่เพราะเหตุผลบ้าบออะไรทั้งหลายที่คุณพูดมา แล้วตั้งแต่เขามาเป็นทายาทของในหัว ดวงก็ไม่อยากยุ่งกับเขาอีก ดวงอยากหนีไปให้พ้นจากเขาด้วยซ้ำอะ เงินทอง
ไม่เคยมีใครเข้า
หรือว่าฐานะของพวกคุณน่ะ
มารักมาสนใจ
ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยสำหรับคนอย่างดวง
ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด
จำเอาไว้ด้วย
ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป ช่วยเปลี่ยนคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอสักที ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป ช่วยเปลี่ยนคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอสักที